บัลลงดอร์รออยู่ บังโมร่ายเวทเสกหงแดงจ่อซิวแชมป์พรีเมียร์ เรียกได้ว่าเข้าใกล้ความฝันเข้าไปทุกขณะแล้วครับสำหรับเหล่าบรรดาสาวกเดอะค็อปนะครับหลังจากที่ทีมรักอย่างลิเวอร์พูลครับยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะครับด้วยการบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยสกอร์2-0ครับในเกมบิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ โดยเกมดังกล่าวครับทัพหงแดงได้ 2 ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็โดมินิกโซโบสไลนะครับซึ่งประตูแรกของบังโมนะครับทำให้เจ้าตัวจารึกสถิติมากมายเลยครับภายใต้ชายคารั้วแอนฟิลด์นะครับซึ่งประกอบไปด้วยการเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่า 40 ครั้งถึง 2 ฤดูกาลครับ โดยในฤดูกาลนี้ครับฤดูกาล 2024-2025 นะครับโมซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูในเกมลีกไปแล้วถึง 41 ประตูครับแต่ที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นนะครับก็คือต่อให้นับเฉพาะผลงานในเกมเยือนนะครับเขาก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วถึง 27 ประตูรวมทั้งการเป็นนักเตะคนแรกนะครับจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนะครับที่มีส่วนร่วมโดยตรงกับ 50 ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับ นอกจากนี้ครับโมซาลาห์ยังทั้งยิงและก็แอสซิสต์ใน 1 เกมไปแล้วถึง 11 ครั้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดต่อ 1 ฤดูกาลนะครับใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปนับตั้งแต่ที่เลโอเนลเมสซี่เคยทำให้ได้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 2014-2015 นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อโมซาลาห์นะครับยังเป็นนักเตะคนแรก ที่ยิงได้ 25 ประตูขึ้นไป แล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ 15 ครั้งขึ้นไปใน 1 ฤดูกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนอกจากนี้ซาร่ายังทำสถิติรั้งอันดับ 3 ร่วมนะครับของดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับด้วยการตะบันไปทั้งสิ้น 241 ประตูนะครับเทียบเท่ากับกอร์ดอนฮอสซันนะครับนักเตะที่อยู่กับทีมในช่วงระหว่างปี 1926 ถึงปี 1935 ครับโดยโมซาร่านะครับยิงได้น้อยกว่าโรเจอร์ฮันต์นะครับที่ยิงไป 285 ประตูแล้วก็เอียนรัตนะครับที่ยิงไป 346 ประตูเพียงแค่ 2 คนนี้เท่านั้นเองครับ โดยฟอร์มของโมซาลาห์นะครับที่พาทัพหงแดงร้อนแรงติดลมบนอยู่ณเวลานี้นะครับจึงไม่แปลกครับที่หลายๆคนนะครับจะยกให้กองหน้าแดนมัมมี่รายนี้เป็นตัวเต็งในการคว้าบัลลงดอร์ประจำปี 2015 ครับโดยเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเพียงแค่ 33.9% เท่านั้นขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับครองบอลมากถึง 66% นะครับแต่กลับไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยครับซึ่งจากชัยชนะในเกมล่าสุดนะครับส่งผลให้ลิเวอร์พูลครับเก็บเพิ่มเป็น 64 แต้มจากการลงสนาม 27 เกมนะครับนำอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลอยู่ 11 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 เกมด้วยกันนะครับซึ่งถึงตรงนี้ลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าไปทุกขณะครับ นอกจากนี้ครับลิเวอร์พูลยังมีสถิติการนำจ่าฝูงด้วยช่องว่างห่างจากอันดับ 2 ถึง 11 แต้มนะครับซึ่งเป็นช่องว่างที่มากที่สุดนับตั้งแต่วันสุดท้ายของฤดูกาล 2019-2020 นะครับที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับขณะที่บทสัมภาษณ์หลังจบเกมของอาร์เน่ สล็อตนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลก็ออกมายอมรับนะครับว่าทัพหงแดงกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ครับ ทางด้านของเว็บไซต์ Six Pitch นะครับเว็บไซต์ด้านการซื้อขายตั๋วเข้าชมฟุตบอลชื่อดังนะครับออกมาระบุนะครับว่าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งราคาตั๋วเข้าชมเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นนะครับเนื่องจากหงแดงกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้มาครองนะครับแล้วก็จะมีพิธีการมอบถ้วยในวันดังกล่าวครับซึ่งตั๋วเข้าชมในราคาต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ใบละ 1,688 ยูโรหรือว่าราวๆ 59,000 บาทไทยนะครับซึ่งเป็นที่นั่งของฝั่งทีมเยือนนะครับส่วนที่นั่งของฝั่งทีมเหย้านะครับจะเริ่มต้นที่ใบละ 1,881 ยูโรหรือราวๆ 66,000 บาทไทยครับแล้วก็แพงที่สุดนะครับอยู่ที่ราวๆใบละ 22,353 ยูโรหรือว่าราวๆ 784,000 บาทไทยเลยทีเดียวครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทัพหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเล่นเกมกลางสัปดาห์ด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับในคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ในเวลาตี 35 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับขณะที่โปรแกรม 10 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับซึ่งลิเวอร์พูลจะว่าไปก็ดูแล้วไม่ได้หนักหนาสาหัสสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะเจอทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันเอเวอร์ตันฟูแล่มเวสต์แฮมเลสเตอร์นะครับจะมีเพียงแค่ช่วง 5 เกมสุดท้ายของฤดูกาลครับที่จะต้องเจอกับ 4 ทีมจากกรุงลอนดอนทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์เชลซีอาร์เซนอลรวมไปถึงเกมส่งท้ายฤดูกาลนะครับที่จะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซที่ว่ากันว่าเกมนั้นน่าจะเป็นเกมที่ชูถ้วยของพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลครับ